สวัสดีค่ะ สวัสดีพบกับช่องแองจี้ช่างแต่งหน้าน้องอิงค่ะ รอให้คอย
พ่อคือบอกว่าเอาปากจอลำโพง
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องช่างแต่งหน้าน้องอิงค่ะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นเว้าแรงเดี๋ยวนี้เพิ่นเว้าอันดังอยู่ใดเว้าดังขึ้นกว่าเก่าอยู่
ไผ
เฮ็ดเกมเฮ็ดคลิปใหม่ใหม่มาเอาปากจอลำโพงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่ผู้เดียวอยู่แหม
บ่เว้าส่ำนั้นก็ได้ยิน
บอกมันเวลา เวลามันออกเสียงไปดังอัน เสียงดังๆมันบ่ได้ยินนะ
คือคนกำลังพากย์แบบหนัง
FC
บ่แม่นเขาเขาไอ้เขาบ่ฮู้ว่าเขาถ่ายคลิปนะเขาเว้าอยู่เขาบ่ฮู้ว่า
ผีนะแบบ
FC ก็บอกถามว่าแองจี้เว้าดังๆแหน่พอแองจี้เว้าขึ้นดังๆก็
แม่ แม่เลาซื้ออันนั้นให้แล้วเดะซื้อไมค์เลา
จ้ะ
ไม่ก็ใส่อยู่
บ่ใช้
เมื่อวานเด้
ใส่อยู่
FC ถามว่า อั่นแองจี้เอาไมค์เอาซื้อไมค์มาติดเด้อพะนะบ่มีทุนซื้อค่ะ หาทุนมาเด้อค่ะก็เลยว่า
ไมค์อันละสามสี่พันก็มี
บ่ไม่มันก็ดังดีอยู่ดอก
ดังอยู่ แต่ว่ามันก็เป็นช่วงจังหวะมันแหม
ไม่น่ะมันสำหรับสัมภาษณ์สำหยัง
แม่นแม่น้อยเฮ็ดหยัง
ถ้าจักแร้
โหยคืองุ่มคักแท้
ตอนนี้รถตู้เริ่มสิหกแล้ว
เว้าเว้าอีกแล้วเริ่มจะหกอีหยังพ่อ
มันเริ่มมันหกแล้ว
มันบ่มีหม้องอยู่แล้วตอนนี้
อันลงลงจากรถนี่บ่อยากให้ไผถ่ายขึ้นมาในรถเลย สภาพ
เอาคือบ่ปิดผ้าม่านไว้มันจังบ่แอร์มันจังเย็นเอายังแนมมาบ่เห็นปิดไว้
สภาพนี่บ่อยากให้ไผแนมขึ้นมาทางรถเลย รถมันเริ่มรก
หันไปทางใดก็มีแต่กล้อง
โอ้ยแต่ก่อนแฮ่งนอนตีลังกาอยู่
เออก็หันมานั่นน่ะหันมาหากล้อง
เฮ็ดจั่งใดซั้นชาวไทย
เซาถ่าย
อืมเลขปาดปาดปาดงวดใดน่ะ
งวดหน้าเฮ้ยฝ่ายฝ่ายไอ้ฝ่ายถ่ายไปแล้ว
บอดมาแล้วบ่
มาแล้วค่ะ
นั่นเด้มาเหรอ
ใช่
นั่นไง
เดี๋ยวเขาไป
เรียกเขาไปแล้ว
อ๋อ
มันย่างเข้าไปเอาตรงเดียวแล้วคนขี้คร้านขับรถออก
บ่มีหม้องจอดข้างใน
แม่น
รถบอดมาแล้วครับเข้าไปเลย
เข้าไปได้บ่
เอาเข้าทางหลังก็ได้ประตูทางหลัง
เขาเข้าประตูหลังเลยเหรอ
ง่าย
กล้องนู้นถ่าย
เอาไปนั่งถ่ายอยู่ข้างในก็ได้
ใส่ได้เหรอ
อืม
ใน
ใช่ไปใช่
หม้องออฟฟิศเพิ่น
แป๊บนึงนะคะ
พ่อก็ไปบ่
บ่เขาสิถ่ายอยู่
อุ๊ยแม่สายไหมนี่บ่ผ่านนะแม่
แซ่บอยู่ใดแซ่บย้อนเจ้าของผู้เดียวบ่
ซื้อแป้งใหม่
ลงเลยบ่
เอาผ่านไปแล้ว
สหันมาเบิ่งคือหลุดแล้วเห็นบ่ที่ว่าให้ให้เหน็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอาออก
รู้สึกก่อนละ
เอ็งจีเข้าไปอยู่บ่
ไป
ขี้คร้านเข้าไปแท้
จึงยากออกมา
ฮะ
เดี๋ยวเข้าไปก่อนแล้วจั่งค่อยย่างออกมา คนหลายจั่งค่อยย่างออกมา
อืมมันบ่นั่งหรอ
เดี๋ยวมันจะแคบแน่เลย
มันมีโซฟาอยู่
ข้างล่างเขาก็แพ็คของเหมือนกันขึ้นที่เขาไล่สวนเขาไล่อยู่สั่นใด
ชั้นเทิงแม่นบ่
เรื่อง
สั่นที่ไปนั่งคุยกันมื้อนั้นบ่
แม่นบ่
ชั้นสาม
สั่นใดอีกบ่รู้เรื่องเลย
มันแล้วแต่เขาเจ้าบอกว่าไลฟ์ชั้นใด
มื้อนั้นเราไปสั่นใดชั้นสาม
ก็ชั้นหม้องที่เราไปนั่งอันนั้นคุยนั่นล่ะ
คนหลายอยู่เต็มอยู่
คุยงานนั่นล่ะบ่
เลิกงานไป
ไปก็ไปพ้อพ่อเอกับเต้ายองติอยู่หั้น
เอ็มจีสิเข้าไปสิสิไปเบิ่งเต้าหยองแม่นบ่
อี
โอ๊ย แต่เต้ายอง
คักหลาย
เต้ายองนั่นหนู อั่น ติดตามตั้งแต่เข้าวง อั่น เพิ่นดังแรกแรก
เอาติดตามอยู่บ่ได้เห็นตัวจริงเนาะติดตามในตัวส
อือ ตัวจริงก็เห็นอยู่หน้าเวทีก็ไปจับมงจับมือ บุกฮอดหลังเวที
เอ้ย
ว่าอยู่มื้อนี้เป็นหยังคืออยากเข้าปกติสิบ่เข้าไปเด้
โอ๊ย
เออแม่นความพออยู่
อ้า อยากเข้าไปพ้อน้องซื่อซื่อ
อืมคักหลาย
เป็นผู้บ่าวหล่อๆบ่ได้ดอกละ
เอ้าแม่มันเป็น มันเป็น เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ
มันเป็นสัญชาตญาณ
สัญชาตญาณของกะเทย
สัญชาตญาณ
เห็นผู้ชายหล่อบ่ได้
เพิ่นสิเข้าไปหาเต้าหยอง
มันนี่นะแปลกๆเพิ่นสิเข้าไปนำเพราะว่าเพิ่นสิไปเบิ่งผีเต้ายอง
ไปไหมล่ะ
เข้าไปแล้วบัดนี้
ไปแล้ว
ไปติล่ะปะ
ไปพอไปบ่
บ่เดี๋ยวไปส่งซื่อ
เอ้าตอนย่างมานำกันนั่นแหละดอก
อ้าว คือบ่แปะ
แม่ไปแล้วเด้อ
คือบ่แปะ คือบ่แปะสิว เอาผ้า เอาผ้าปิดไว้ รถเด้อ ไป
ฮะ
มันย่อย มาถึงที่แล้วสวัสดีค่ะ
เอาอยากไปอีกเอาเอาไปเลยเอาไปเลย
เอาไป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 
สั้นใดชั้นสาม
ชั้นสาม
เถียงกันกับอันนั้นวะ
เราให้สัจจะ
มาแล้วมาแล้ว
วาจาเราลั่นออกไปแล้ว
อย่างนี้ครับคนที่คนที่โอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่ที่ที่แบบว่าเราไม่เราไม่รู้ว่าคนไหนโอนคนไหนยังไม่โอน เราเอาคนที่โอนอ่ะเขียนใส่กระดาษเล็กๆ แล้วก็มาแบบเหมือนจับฉลาก
โอนสิได้ไหมคะ
เราหยอด
เยอะนะเยอะนะ
มันเยอะ
พันคนเลยนะลูก
จิ้มดีกว่าเราเป็นร้อยเลย
หนูหนูจิ้มเองดีกว่าไหม
เออจิ้มจิ้มเองแล้วก็เช็คได้ว่าโอนไม่โอน
มันเช็คได้ลูก
ได้ถึงคนที่แบบว่าถ้าถ้าโอนแล้ว
เปิดได้ไหม
พันได้ได้
อ่า มันคืออย่างนี้คือระบบหลังบ้านเราอ่ะ มันจะยังไม่สามารถมันจะเป็นระบบการตรวจสลิปปลอม
หญิงนะ
ใช่
แท้มันก็เลยจะใช้เวลานิด
ไม่งั้นไม่งั้นเต้าหยองต้องอยู่ตรงนี้ประมาณสี่ชั่วโมงอะลูก
ใช่สนใจไหมล่ะลูกอยู่ด้วยกันนะ
ยาวๆเลย
คืนนี้ไปเล่นที่ไหนนะ
เอางี้เอาใหม่ ทุกคนค่ะฟังทางนี้นะคะ เอาใหม่เนาะสองนาทีสุดท้าย
ตอนนี้จะให้เวลา confirm ออเดอร์นะครับ
สองนาทีสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ใครที่อยาก F
เป็นสิบชุด
เออ F B กดรหัส B หนึ่งเท่ากับจำนวนใครที่กดหนึ่งเซต
โอเคจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ปีหนึ่ง
B